สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ง่ายๆ เลยไม่ยากค่ะ อุปกรณ์ด้านหน้าเลยค่ะ ตรงนี้เลย มีน้ำเปล่านะคะ แต่อันนี้คุณครูขออนุญาตผสมสีนะคะ เพื่อการมองเห็นได้ชัดเจนค่ะ แก้วน้ำนะคะ หลอดหยดค่ะ ถ้าที่บ้านเด็กๆ ไม่มี dropper แบบนี้นะคะ สามารถใช้หลอดดูดน้ำนะคะ หยดแทนได้ค่ะ หรือว่าจะใช้ช้อนแทนก็ได้ค่ะ แล้วก็เหรียญต่างๆ ค่ะ เอ๊ะ แล้วคุณครูจะพาทำอะไรอะอุปกรณ์อันนี้ วันนี้คุณครูตู่จะพาทดลองอะไรคะ
เอ๊ะ จะทำอะไรดีนะอ๋อสงสัยจะต้องทดลอง เนินน้ำเด็กๆรู้จักเนินน้ำไหมคะ
วันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์เนินน้ำนั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณครูน้ำมีแก้วน้ำสองใบนะคะ
แล้ว
เทน้ำก่อนเลย เทไปเกือบเต็มแก้วเลยนะคะคุณตู่เทสีแดงก็ได้ค่ะ เทให้เกือบเต็มเลย เดี๋ยวครูตู่ทดลองสีแดงให้ดูค่ะ
เรามาดูสีแดงด้วยนะคะ
โอเค
ช้าๆเกือบเต็มแก้วนะคะ
ทีนี้คุณครูน้ำจะค่อยๆหยดลงไป คอยสังเกตนะคะ ว่าเนินน้ำมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ดูนะคะ คุณครูน้ำจะค่อยๆหยดลงไปเลยค่ะ หยดลงไป
หยดลงไปเรื่อย
ๆให้เต็มให้เกือบนี่จนล้นเลยนะคะ คอยดูนะคะ ในแก้วเด็กๆอาจจะมองไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวคุณครูน้ำจะทดลองในเหรียญให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อการเห็นชัดเจนของเนินน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองในแก้วเกือบแล้วค่ะเด็กๆคะเราจะค่อยๆนะคะ
ดูสีแดงด้วยนะคะ
ค่อยๆนะคะ เราจะค่อยๆหยดลงไปนะคะ
เราจะค่อยๆหยด ช้อนก็ใช้ได้นะคะ เด็กๆลองดู
เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหม
ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ
เด็กๆจะมองมีความรู้สึกเหมือนผิวน้ำมันจะอุ่มๆขึ้นมาใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเวลาหยดลงไป น้ำมันจะกระเด้งกระเด้งกระเด้งบนพื้นผิว
มันจะเริ่มตึงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
ถ้าเป็นช้อนก็ต้องค่อยๆทำและก็ใจเย็นๆหยุดช้าๆนะคะ
เห็นไหมคะ ช้าๆ
เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ
เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะ
เห็นไหมเอ่
นี่ดูสิคะเด็กๆเริ่มมองเห็นเนินน้ำขึ้นมาหรือยังเอ่ย
ย
นี่ ช้าๆหยดลงไปค่ะค่อยๆหยดลงไป
พอแล้ว เห็นไหมคะ
ทีนี้เด็กๆมาดูกับเหรียญนะคะคุณครูน้ำเตรียมเหรียญไว้3เหรียญเลย แต่เหรียญบาทนี้นะคะเด็กๆนะคะไม่ควรที่จะทดลองเองนะคะเด็กๆเผลออาจจะเอาเข้าปากได้เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะให้ผู้ปกครองคอยดูแลด้วยค่ะ มาดูเหรียญแรกกันก่อนเลยค่ะ ดูนะคะครูน้ำจะหยดไปเหรียญแรกเลย เห็นไหมคะน้ำมันไม่กระจายตัวเลยเกาะอยู่บนเหรียญเอาค่อยๆหยดลงไปอีก นี่เห็นไหมคะนี่ ดูนะคะ ครูน้ำจะค่อยๆหยดลงไปนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆคะมันมีเนินขึ้นมาแล้วน้ำไม่ไหลออกจากขอบด้วย เราต้องค่อยๆนะคะครูตู่คะ
ลองดูลองช้อนมั่งนะคะ เรามาดูช้อน ช้าๆนะคะ นี
นี่
เห็นไหม่คะ
เห็นไหมคะ
ช้อนก็ทำได้ค่ะ เนินน้ำขึ้นมาเอาคุณน้ำลองเหรียญเล็กสิคะ
เหรียญสุดท้ายนะคะ นี่ เห็นไหมคะ อุ้ยเต็มเหรียญเลยเป็นเนินเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะการทดลองเนินน้ำง่ายไหมคะอุปกรณ์วัสดุหาง่ายๆเลยจากที่บ้านของเราเอง ถ้ายังไงเด็กๆชอบคลิปนี้กิจกรรมนี้ให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆการทดลองคลิปการทดลองเนินน้ำมาให้คุณครู ชมกันนะคะคุณครูทั้ง3ห้องรอชมคลิปเด็กๆอยู่นะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
มาคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ย